สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวเกษตรที่รักทุกท่านเนาะจ้าพบกับยายราญอีกเช่นเคยจ้าในช่องยายราญเกษตรยุคใหม่ มื้อนี้ยายราญมาเก็บบักพริกจ้าบักพริกยายราญเบิ่งดูจ้าพวก แดงเต็มนานอยู่จ้าเต็มสวนอยู่ มื้อนี้เนาะจ้าเฮามาลุ้นกันว่าราคาสิราคาเท่าใดเนาะจ้าเพราะว่า ไอ้บักพริกก็อวยลงแล้วล่ะจ้าไอ้ก่อนปีใหม่ กับอยู่ในช่วงปีใหม่น่ะโลละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนาะจ้าหลังปีใหม่ลงมาก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้าก็สู้คือเก่าจ้ายายราญก็สู้คือเก่าเพราะว่า ไอ้อาชีพของเฮาเนาะจ้าก็คืออาชีพเกษตรกรนี่ล่ะจ้า เฮามีใจรักเนาะจ้าเฮาก็ มีความสุขเนาะจ้าที่เฮาสิเฮ็ดไป นี่จ้า บักพริกของยายราญเด้อจ้ากสิพันธุ์อัมพวาเด้อจ้า มีหน่วยที่ใหญ่ขวัญยาวนะจ้ามีน้ำหนัก นี่จ้า เบิ่ง เบิ่งดูจ้านี่ก็คืออุปกรณ์นะจ้า <laughs> อุปกรณ์การเก็บพริกของยายราญ เวลาใส่คู่ถังเนาะจ้าเวลาก้มนี่เวลาเขาหยิบบางซี่ยายราญก็สิปวดเอวนะจ้าปวดเอวนี่ยายราญก็ใส่ระบบนี้เลยจ้านี่ หาผ้า เสื้อ ที่เขาบ่ใส่แล้วนะจ้ะมาเย็บติดแล้วเขาก็มัดเอวไว้เขาก็เก็บใส่เลยนะจ้ะ นี่ มึงดูจ้ะ นี่ เก็บใส่จังสี่เลยจ้ะบ่ได้ก้มยาก เวลาเต็มถุงแล้วเขาก็เทใส่ถุงปุ๋ยเลยเนาะจ้ะ บักพริกยายราญนี่เนาะจ้าปลูกประมาณสองสามพัน ได้เก็บหลายเทื่อแล้วจ้าได้เก็บหลายเทื่อแล้ว ดกดกจ้าพี่น้องเพราะว่ายายราญมีเคล็ดลับมีสูตรดีๆนะจ้า ใส่แคลเซียมทั้งดินทั้งใบฉีดพ่นนะจ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่รักษา เก็บเบิดนี่ก็สิได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบโลจ้านี่ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้โคบดอกจ้าละเบิ่ง มึงหน่วยดูพี่น้องดกดก มึงดูจ้า มาพามาชมกัน ละเบิ่งดูจ้าเป็นปีเป็นปีอยู่ นี่จ้า นี่ ดกหลายจ้า ละเบิ่ง ดอกกับบ่ล้นนะจ้า หน่วยก็เต็มดี จ้ามื้อนี้ยายราญก็สิ เก็บผู้เดียวจังซี่ล่ะจ้าเพราะว่าลูกชายก็ไปโรงเรียนเนาะจ้าบ่มีผู้ซอยมื้อนี้ ยายราญก็สิเก็บจังซี่ล่ะพี่น้อง พริกของเฮานี่เนาะจ้าก็คือพันธุ์อัมพวาหน่วยใหญ่ขวัญยาว มีน้ำหนักเนาะจ้า เผ็ดจ้าเผ็ดดีขนาดเลย เฮามาลุ้นราคากันเนาะจ้าราคาเท่าใดเฮากะ สู้คือเก่าละจ้าพออยู่ได้คือเก่าเพราะว่า สวนเกษตรของยายราญนี่สิใช้ระบบเฮ็ดเองเนาะจ้าบ่ได้จ้าง สวนเกษตรยายราญนี่ เก็บเองเนาะจ้ารักษาเอง เฮาสิพยายามเฮ็ดอิหยังด้วยเจ้าของนี่ละจ้ามันจังประหยัดต้นทุนเนาะจ้า เก็บยายราญก็สิเก็บจังซี่ละจ้าเก็บหมุนเวียนไปเรื่อยๆให้แม่ค้า แม่ค้าเพิ่นก็สิมาเอาอยู่บ้านยายราญเลย เก็บแล้วก็ใส่ถุงขึ้นตาชั่งมัดปากไว้รอแม่ค้า เพิ่นไปขายนำตลาดเพิ่นก็สิแวะมาเอาเนาะจ้า แวะมาเอา จ้าสำหรับมื้อนี้ยายราญกะ ขอตัวเก็บบักพริกก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า